ทำไมมันสู้ไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วอ่ะ อ๋อโดนลุมอีกแล้วโดนล็อกอีกแล้วครับ เออ ดี เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival นะครับ วันนี้เราจะไปเก็บตกถ้ำที่ผมพลาดไปนะครับ เป็นถ้ำใต้น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะ คือนี่ นี่ฮะ ตอนแรกเราไปถ้ำที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม แต่ว่าเราลืมถ้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งไปครับ คือตรงนั้น ก่อนอื่นเลย ผมมี <laughs> สิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆ สิ่งที่อยากจะนำเสนอเลยนะ อย่างแรกเลยคือนี่ อ๋อ ย้อมสีเขียวแล้วด้วย เนี่ย ปืนเทคนะฮะ โคตรแจ่มอะบอกตรงว่าติดใจมาก รายละเอียดมันแบบว่าสุดยอดเลยครับ ลองดูนี่ นี่โหมดกล้องอันเนี้ย อ๋อ ดูยิง ยิงหัวนัดละพันหกนะ นี่เป็นไง ยิงตัวสามร้อย แล้วดูนะ อ๋อ โคตรโหด แล้วดูดูตรงกล้องไว้ให้ดีๆนะครับ อันนี้คือรายละเอียดที่แบบผมชอบสุดๆเลย ดู เห็นไหมมีหลอดความร้อนขึ้นด้วย แล้วดูถ้าปืนร้อนสุดๆจะเป็นยังไง นี่ อ๋อ แล้วดูหลอดรถด้วย ไง <laughs> โคตรชอบอ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะ คือนี่เลย หมวกเทค เอาไง อ๋อ ใส่แล้วมี vision แบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สิ่งที่น่าสนใจของหมวกเทคเนี่ยก็คือเราสามารถปรับโหมดได้ มีสามโหมดนะ อันนี้โหมดแรกก็คือ เป็นโหมดแบบระบุตัวตนนะฮะ นะ เป็นโหมดสแกนนะ โซน่าสแกน ถ้าไอที่พวกเป็นพวกเราอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดู ถ้าเป็นไดโนเสาร์ตัวอื่น นี่ดูใต้น้ำได้ด้วย ไง ถ้าเป็นไดโนเสาร์ตัวอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วถ้าตัวที่เป็นศัตรูชัดเจนเนี่ย มันจะเป็นสีแดงนะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติเรายิงไปเนี่ย เห็นไหม พอมันตายปุ๊บ มันจะหายไปเลยนะครับ โคตรดีอ่ะ แล้วเนี่ย พอมันไม่ได้เป็นศัตรูเราปุ๊บ คือมันไม่ได้จ้องจะเล่นเราอะนะ <laughs> มันก็จะกลับกลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ไอ้พวกปลาเปเรนย่า แล้วก็ปืนนี้ยิงใต้น้ำได้ด้วย อ๋อ โคตรแจ่ม จัดว่าของดีฮะ <laughs> แล้วก็ไอ้โหมดที่สองนะครับ ของหมวกนี้ นี่ โหมด Night Vision เราไม่ต้องพึ่ง flashlight ที่ติดปืนอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วถ้ายังไม่จุใจใช่ไหม มีอีกโหมดหนึ่ง ไอ้โหมดผสมเลยทั้ง night vision ทั้งโซน่านะ <laughs> โคตรแจ่มอ่ะ ผมไปสู้กับไอ้บอสลิงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปล้างแค้นให้น้องทีเล็กมา <laughs> ก็เลยได้ได้ element มาเนี่ยทำของพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมโดนตัวอะไรไม่รู้ขโมยเสื้อไป ผมก็เลยต้อง craft มาใหม่นะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะของเราเยอะมาก โอเค ทีนี้ grappling hook เราพร้อมใช่ไหม ปืนนี่ โอเค เดี๋ยวผมซ่อมปืนเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าปากถ้ำเลยครับแป๊วโอเค ผมแอบมาวาง warp ไปที่หน้าถ้ำแล้วนะ <laughs> แล้วก็เราจะมากับเจ้าน้องปลาหมึกสุดโหดนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมขอเข้าไปในถ้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะปรับแสงให้นะครับ โอเค เราก็จะเปิดโซน่าไว้ด้วยนะ ดูดิ โอ้โห ฉลามตึมเลย เนี่ย พอมันเป็นสีแดงแล้วเห็นขอบสีแดงไหมอ่า แต่อันเนี้ยมันจะต้องเปิดแบบโหมดไอ้นี่นะ โหมด first person นะครับ เออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนช็อต โดนช็อต โดนช็อต โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีก่อน หนีก่อน โอ้ย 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 ขอกูหนีหน่อย ขอกูหนีหน่อย เออ โอ้ย มันช็อตอะโอ้ อะไรกันมาเนี่ย ผมว่าผมต้องออกไปยิงเองแล้วว่ะ โอ้ย โดนช็อตอีก โอ้ย เออ โอ้ย ทำไมมันไม่ตายทีวะ มันช็อต มันช็อตปลาหมึกเรา ตาย ตาย โอ้ย ไม่น่าเอาปลาหมึกไปเลย <laughs> อือโอ้ย ปืนร้อน นี่ยิงในน้ำปืนยังร้อนได้อีกเหรอเนี่ย โอ้โหอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ หมวกเนี่ย มันให้ออกซิเจนไม่จำกัดด้วยนะอ๋อเฮ้ย เอา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ปลามันเด้งกันอย่างนั้นนะ ตัวอะไรมันช็อตจังเลยวะ โอ้ย ปืนร้อนอีกแล้ว นี่คิดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ทำไมน้องปลาหมึกมัน <laughs> กลับมากระจอกขนาดเนี้ย เออ ตีดัก โอ้โห เวลสองร้อยเลยนะ โอ้ มันดุจังวะ กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เอาตัวนี้มาเนี่ย ผมว่า ผมว่าผมน่าจะต้องกลับไปเปลี่ยนว่ะ ทุกคน อ๋อ กลับมาแล้ว โอ้ ผิดหวังเลยฮะ น้องหมึกทำเราผิดหวังเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร น้องหมึกไว้วันหลังค่อย ค่อยไปทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วกันนะ ดูดิน้องยืดเรายังดูแบบว่า ดู ดูแบบพึ่งพาได้มากกว่าอีกนะ แถมไม่โดนช็อตด้วยประเด็นอ่ะ อืม เออ โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่อีกแล้วนะ <laughs> โอ้ย มั่วไปหมดเลยเว้ย เดี๋ยวขอขอขอตั้งลำใหม่ก่อนแป๊บนึง มา ทิมเข้าให้ทิมทิมเข้าไป โหไปมัน ศัตรูเยอะจังเลยวะ <laughs> มาดิครับ ถ้ำนี้เหมือนจะโหดกว่าถ้ำใต้น้ำถ้ำที่แล้วที่เราไปอีกนะครับ ดูดิมันลุมแบบลุมเยอะมากอะ ถ้ำที่แล้วมันยังแบบค่อยๆมานะ ถ้ำนี้คือแบบว่าโอ้โห แม่งจ่อนเข้ามาเลย มาเด้มาเด้มาเด้ว่ายหนีไปไหนวะหึ เอาพวกน้อยแล้วว่ายหนีเฉยอะไรวะ ไว้ใจเลยนาย นายนายครับนายกลับมาครับนาย นี่ นี่แตกหมด อ่า สุดท้ายแล้ว การลงถ้ำใต้น้ำก็มีแต่น้องยืดนี่แหละที่จะดูดีที่สุดแล้วนะ ไอ้พวกที่มันชอบมาแบบมาอ้อมอ่ะมันว่ายอ้อมผมแล้วผมกัดไปโดนเว้ย ดูดิฉลาดแล้วเนี่ยพวกเนี้ย เออ โอ้เวลสองร้อยสามสิบ บ้า มันถึกเกิน นี่ตายยังตายไหมตายไหม แต่พอพวกหมดมึงว่ายหนีกูอีกแล้วนะ โอ้โหอันนี้ตัวอะไรวะ โอ้ อ๋อไอตัวที่มันอยู่ใต้ทะเลมันชอบหมกอยู่ที่พื้นทะเลนะครับ นี่ไงนี่ก็มาเหมือนกัน <laughs> เออ อะไรครับอะไรฮะ โมซาซอโมซาซอ ทำไมไม่สู้ตรงๆวะว่ายวนอยู่นั่นแหละ <laughs> กูต้องมาวิ่งวนอยู่กับมึงเนี่ย ไอ้มอนในถ้ำนี่มันเราจับได้ป่าวะ คือข้างนอกอ่ะมันมันตันร้อยยี่สิบนะครับแต่พอเข้ามาในถ้ำเนี่ย เจอแบบร้อยกว่าสองร้อยกว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันจับในถ้ำได้ไหมใครใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ถ้าจับในถ้ำได้ผมอาจจะมาลองจับดูนะแบบเวลเวลมันเยอะเกินอ่ะ เออหมดยัง ฮะหมดยัง หมดแล้วนะ จะเอาของแล้วนะ <laughs> ไม่ตุ๋ยนะ โอเค ไอ้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าไม่เป็นไร อุ้ยโอ้โห เชี่ย นี่มันหมวก flashlight ว่ะทุกคนแต่ว่าโอ้โหดูพลังป้องกันหนึ่งพันอะ ชุดเกราะเราพลังป้องกันสามร้อยอ่ะใส่หมวกอันเดียวนี่แทบจะป้องกันหนากว่าเราทั้งตัวอีกนะครับ โอ้โหดจัด ถ้ำนี้แม่งของแม่งเดือดกว่าถ้ำนู้นอีก นี่แน่ นี่แน่เราไม่ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรอบกัดอืม เออร้อยสี่สิบสี่ นั่นดูดิโอ้โหมันโผล่มาอีกแล้ว พวกนี้ชอบโผล่มาจากในหิน นี่ดูมันว่ายวนดี <laughs> มันมันน่าโมโหอ่ะ มันว่ายวนกูกัดไม่โดนดิวะ เออ แม่งว่ายวนอยู่นั่นแหละ โอ้โหของน้ำหนักเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนแป๊บนึง โอเคพอใช้ได้แล้วโอ้โหดูกล่องเลยกล่องลอยกันแบบ <laughs> มา โอ้โหดูดิ โคตรมั่ว <laughs> โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกันตรงนี้มั่วเกินไม่ไหว โอ้ยไม่ได้แล้วว่ะทุกคนผมต้องวาร์ปหนีว่ะมันกัดไม่โดนเลยครับ โอ้ มันแบบมันกัดมันกัดเขาไม่โดนเลยนะคือแบบพอมันมาลุมเยอะเกินแล้ว แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันลุมเยอะเกินแล้วตัวนี้มันกัดไม่ได้นะครับ โอ้โห อี พี หกแสนเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ดูเลือดดิ เลือดยังปิ่มอ่ะ เออ เดี๋ยวผมขอรีเลือดก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเอาพรรคพวกเข้าไปเพิ่มนะครับ จะไปลองดูว่าจะไหวไหมนะ อันนี้ผมเอาอีกตัวหนึ่งไปด้วยนะครับให้มันได้ buff แบบว่า buff ผัวเมีย buff ผัวเมียมันก็จะได้ damage เพิ่มนะครับซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องของ อันนี้ด้วยไหมเรื่องของพลังป้องกันนะนะ โอ้โอ้ติดติด ทำไมคริสตัลตรงนี้มันเรืองแสงจังเลยอ่ะ นี่ไงไปจุดเดิมเลย ไปจุดที่ฝูงปลานั้นมันมาตอดเรานะครับ อ่ะช่วยกันสู้ ทำไมมันไม่สู้วะ ดูดิเนี่ยมันไม่สู้อ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โหสงสัยต้องวาร์ปกลับอีกแล้วครับ โดนขนาดนี้สู้ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ โอเค เราคงต้องปล่อยไออีกตัวหนึ่งตายเลยครับเราเอากลับมาไม่ทันนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันถึงไม่สู้อ่ะ เนี่ยอย่างนี้ก็กัดดีอยู่ อะไรวะเนี่ยลองเอาโมซาของเราไปไปลุยดูครับไม่รู้ว่าจะ มันจะช่วยอะไรหรือเปล่า ลงมาในรูได้วะ ลงมาได้ยังไงวะเนี่ย เราต้องฝ่าไปเลยครับ เอาติด โอ้ชิบหายติดอีก เออ น่าเบื่อจริงๆ อะไรอยู่เนี่ย เออเราต้องเอาน้องยืดกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ถ้ำนี้มันยากกว่าถ้ำนู้นมากเลยว่ะแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันไม่ยอมตีอ่ะ เนี่ยพออย่างเงี้ยตีดีหรอกแต่พอโดนลุมปุ๊บไม่ตีคืออะไรวะ โอเคข้างบนมีอีก นี่มันไม่ได้เรียกว่าเก็บตกแล้วแหละ นี่มันเรียกว่ามาสำรวจจริงๆแล้วแหละ <laughs> โอเค โคโรนาไวรัสนี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยมันมันถึกจังวะโหสองร้อยยี่สิบ โอ้ มันดุจัดเลย <laughs> มีหอยทากมีค้างคาวมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ทำไมถ้ำนี้มัน มันโหดกว่าไอ้ถ้ำพวกที่อยู่บนดินอีกวะ เฮ้ยยิงกระเด็นได้ด้วยว่ะปืนเนี่ยดูดิ แต่ว่าทำไมมันถึงถึกจังเลยวะ เฮ้ยมันถึกเกิน โหเวลสองร้อยกว่า บ้า โอ้ ปืนก็จะพังครับทำไงดี เราวิ่งโยโร่เลยไหม เออว่ะ วิ่งโยโร่เลยดีกว่าไปดูเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเคข้างบนนี้ว่างเปล่า ไป <laughs> นี่มันคือการโยโร่ที่ ที่แบบว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพราะไม่รู้จะทำไปทำไมนะ โอเคนี่มาได้แค่กล่องอย่างเดียวเหรอโหไม่คุ้มเลยเว้ยกูมาทำไมเนี่ย โหข้างในอย่างกว้างอะ ไม่มีอะไรเลยเหรอไม่ได้เฝ้าอะไรไว้อะของสำคัญ artifact อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอมีแต่กล่องเนี่ยนะ เอาจริงดิ วิ่งมาตั้งนานเพื่อกล่องเนี่ยนะ โอ้ย โอ้ยวิ่งกลับไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเปิดตอนนี้ดิโอ้โหกูหลับแน่แบบนี้ <laughs> เอ่อ ไอไอเจ้าหนูเราอยู่ไหนวะเจ้าหนูมหัศจรรย์เราอยู่ไหนเนี่ย โอเคกูไปละ <laughs> โอ้ย เหมือนข้างบนจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคน เอ่อเดี๋ยวผมขอลองถอดหมวกดูก่อนดีกว่า เผื่อว่าจะเห็นคลื่น อ่าโอเคข้างในนั้นเงียบมากครับไม่มีคลื่นเลยนะแสดงว่าไอ้หลุมที่เราลงไปแล้วแบบเกือบตายบ่อยๆอ่ะ นั่นแหละ ตรงนั้นน่าจะเป็นเอ่อตัวที่มี artifact นะครับ เราคงจะต้องไปตรงนั้นกัน เออ โอ้โหมาหมดเลยทีนี้ ดูดิมันมาแบบนี้อีกแล้วอ่ะ เราต้องพยายามข้ามไปก่อน มันติดอะไรวะเนี่ย อ่าเอาอีกแล้วบล็อกทางกูอีกแล้วนะ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ออกมาสักทีนี่ไง artifact โอ้โห เอายังไงก่อนตอนเนี้ย เอา artifact ยังไงก่อน โอ้ยดูมันดูมันดิ เอ้ยไม่ใช่จะเก็บกล่องโอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมมันสู้ไม่เก่งเหมือนเดิมแล้วอ่ะ อ๋อโดนลุมอีกแล้วโดนล็อกอีกแล้วครับเออดี ดีจริงๆ เฮ้ยหัวจะปวดว่ะกูจะทำยังไงดีวะเนี่ย อี พี แปดแสนเข้าไปแล้วตอนนี้ อัด damage ไปอีกอ่ะ อ่ะลองดูอีกทียังไงผมก็จะเอาให้ได้วันเนี้ย <laughs> เข้ามาขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องได้แล้วแหละ นี่แน่กระเด้งมาเลย ว่าเราจะแอบยิงไว้อย่างนี้ก่อนเรื่อยๆนะครับให้แบบว่า มันอย่างน้อยมันมันกำจัดไปได้สักหน่อยนึงก็ยังดีโอ้โหแมงกะพรุนยังเวลเยอะอะไรวะเนี่ย อย่างน้อยก็ไม่โดนลุมนะ เออ ก็ค่อยลากมาไงเนี่ยมันก็ยังดีขึ้นนะครับ ผมว่ามันเป็นเพราะว่าในถ้ำนี้มันเวลสูงหมดเลยแน่เลยว่ะแบบทุกตัวจริงๆอ่ะเวลสูงหมดเลยนะครับ มันเลยแบบทำให้สู้ยากมาก เฮ้ยมีตัวมันมีตัวเห็นเราเพิ่มวะ ก็รีบเก็บตัวนี้ก่อน ดูดิจริงๆมันกัดไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะแต่คือแบบเหมือนมันกัดไม่ได้นะครับ ดูดิดูมันลุมดิ เราต้องพยายามว่ายวนแบบว่าสู้มันให้ได้นะ <laughs> เนี่ยมันแบบวนๆมากัดหางตลอดเลยเรากัดมันไม่โดนนะ เออกระเด้งไปแล้วหนึ่งตัว สู้เว้ย <laughs> เราทำได้เราทำได้วันนี้เราต้องจบดันนี้ให้ได้ฮะ จากจะมาเก็บตกแม่ง เหมือนมาแบบ มาจบแมปอะ <laughs> เหมือนอันนี้คือแบบสิ่งสุดท้ายที่ยากที่สุดในแมปนี้แล้วอะอะไรเงี้ย แย่ชะมัดเลยว่ะ โอ้โห ทุกตัวเวลสองร้อยบวกหมดเลย ก็ว่ามันมันเก่งเกิน มาดิ มาดิครับ ปืนให้ปืนพังมาเลย เออ แล้วทำไมลูกเราไม่ตีอีกเลยวะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ตีก็กว้าง แต่ไม่ยอมตี คืออะไร เออ โอเค มีตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้ แล้วก็บอสไปไหนไม่รู้ฮะ เอาเอา มันจุกอย่างนั้นวะ อ๋อ บอสอยู่ข้างในปะ ตัวใหญ่ๆเนี่ย น่าจะใช่นะครับ เออ แตกไปดิ ทำไมมันไม่ยอมมาหาเราวะ เอ้า โอเค อ่ะ นั่นไงบอส โอเค ไป เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วปะเนี่ย เอาเฮ้ย บอสหายไปไหนวะ เอ้า เอาบอสไปไหนอะเอาบอสอยู่ในกำแพงเหรอ จะสู้ยังไงอะ <laughs> เฮ้ย บอสเข้าไปในกำแพงเว้ย อ่ะงั้นก็ เก็บ artifact กันเลยดีกว่า Artifact of Cunning อ้าว เฮ้ย ลากไม่มา อ่า โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะ โอเค <sighs> สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีหนึ่ง โอ้โห อี เอ็กซ์ พี จะล้านหนึ่งแล้วอ่ะนะไดโนเสาร์เราอ่ะ น้องยืดเราเสียไปตัวหนึ่งด้วย ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปจับใหม่ได้ มีหมวกโซน่านี่มันก็ดีจริงๆเลยนะ โคตรแจ่มอ่ะ ฮู้มันยิ่งกว่าการเก็บตกอีกเนี่ย <laughs> โอ้โหมาทำ quest ที่ยากที่สุดของแบบนี้เลย โอเค ไปเดี๋ยวไปตั้ง trophy ก่อนครับ อ่า โอเค ผมไปย้ายไออันสีเหลืองมาจากฝั่งของบอสลิงนะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้แทนนะครับ ก็อันนี้ อ่ะ บอสแมงมุม ตรงนี้ก็พอจะใช้ได้แล้วนะ แล้วก็นี่ที่เราเพิ่งไปเก็บมา มีสีม่วงด้วย โคตรแจ่มอ่ะ อ๋อ อันนี้สีเขียว อันนี้สีม่วง อ่ะ เป็นไง <laughs> โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยแม่ง อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด ปัญหาตึมเลยเว้ย โอเค ก็ part นี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว part หน้าเราอาจจะไปตะลุยถ้ำลาวากันเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้เจอกัน part หน้าผม บ๊ายบาย